ด้วยว่า <coughs> วันนี้มีโอกาส คือว่างจากการรับแขกนิดหน่อย ได้มีโอกาสเดินไปตรวจสถานที่ เห็นบรรดาภิกษุสมณเณรหลายท่าน ทำกิจการงานการตามหน้าที่ของตนที่จะพึงทำ <coughs> คือว่าทุกคนทำตามความสามารถที่จะพึงทำได้ โดยที่ผมไม่ได้ใช้ให้ท่านทำ แต่ว่าทุกท่านทำด้วยความเต็มใจและด้วยศรัทธา อันนี้เป็นเครื่องน่าโมทนาอย่างยิ่ง เพราะว่าการบริหารวัด การสร้างเสริม การตกแต่งวัดให้ดี อย่างนี้ท่านจัดว่าเป็นมหากุศล เพราะว่าเป็นกุศลที่เนื่องด้วยวิหารทาน ผมขออนุโมทนาในความดีของทุกท่านที่ต่างคนต่างทำงานตามหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานสร้างวัดแต่เป็นงานส่วนอื่นที่เป็นปัจจัยให้วัดมีความเจริญรุ่งเรือง ก็ขออนุโมทนา แต่ถ้าว่าเมื่อคืนนี้ที่แล้วมา ออกเดินตรวจภูมิประเทศคือสถานที่ ไปพบบางท่านเข้าออกประตูปิดดังเกินไป <coughs> คือเวลาปิดเปิดใช้เสียงดังบ้าง บางท่านก็ไปทำงานเข้าในเวลากลางคืนเพราะเวลาที่เขาต้องการความสงัด กิจการที่ทำอย่างนี้มันเป็นการขาดทุน ผมยังไม่ถึงกับติท่าน แต่ว่าขอติงไว้ให้ในไว้ว่าเวลาที่เขาจะเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนไม่ควรจะใช้เสียงเลย เพราะว่าเราทราบไม่ได้ว่าการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานของท่านใด จะใช้เวลาเท่าไหร่ จงอย่าคิดว่าท่านจะทำกันแค่ครึ่งชั่วโมงหรือ10 นาที30 นาที50 นาที1 ชั่วโมง บางท่านก็อาจจะใช้อารมณ์ตลอดคืนก็ได้ก่อนจะหลับ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย ในเวลากลางคืนควรจะงดเสียงเสียเด็ดขาด สำหรับ ทางร้านค้าที่จะฟังวิทยุ ก็ขอให้ฟังกันแต่เสียงเบาๆพอฟังกันเฉพาะในบริเวณที่นั่งใกล้ๆได้ยิน ได้โปรดอย่าให้เสียงไปรบกวนพระหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่กำลังเจริญพระกรรมฐาน เพราะว่ากิจการงานอย่างนี้เป็นเรื่องการขาดทุนอย่างยิ่งเพราะว่าการเจริญกรรมฐานเป็นมหากุศล แต่การสร้างเสียงรบกวนก็เป็นมหาอกุศลเหมือนกัน ท่านที่เจริญกรรมฐานมีบุญใหญ่แต่การส่งเสียงรบกวนเป็นบาปใหญ่ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงอย่าทำเพราะมันขาดทุน ตอนนี้ไปผมขอเล่าเรื่องของผมสรุป เมื่อคืนที่แล้วสรุปมาในตอนต้น นี้สำหรับตอนหลัง ที่เวลาที่ผมตายลงไปหรือว่าเกือบตายก็ดี ผมมีอารมณ์ใจมีความสุข ทั้งที่ร่างกายที่เขาเรียกกันว่ามีทุกขเวทนาอย่างสาหัส ซึ่งท่านนั้นหลายจะเห็นว่าก่อนจะตายแต่ละครั้ง อาการมันก็บีบคั้นทุกอย่าง อย่างอาการอืดก็ดีเสียดก็ดี แน่นจุกหน้าอกขึ้นมาเกือบจะหายใจไม่ออก จึงกระทั่งนอนไม่ได้ อาการอย่างนี้ท่านทั้งหลาย จะเห็นว่ามันเป็นอาการปกติหรือว่าเป็นอาการที่ทรมานอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันวินิจฉัยเอา และอาการอีกประการหนึ่ง อีกตอนหนึ่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2512 นั่นก็เพราะอาศัยความร้อนเผาผลาญ จึงกระทั่งกำลังกายทนไม่ไหว ทรงตัวอยู่ไม่ได้อยู่ในงานไม่ได้ที่ไปช่วยงานพระครูวิชาญชัยคุณ ต้องรีบกลับ เพราะรู้สึกว่าหน้ามันมืด เวียนศีรษะใจวิว อารมณ์ใจสั่นริกเกือบจะทรงตัวไม่ไหว คือนั่งก็ไม่เป็นสุข ยืนก็ไม่เป็นสุข นอนก็ไม่เป็นสุข เรื่องเดินไม่ต้องพูดกัน เดินมากว่าจะลงเรือหางยาวได้รู้สึกว่ามันวิวใกล้จะล้มหลายครั้ง แต่ก็พยายามเอากำลังใจเข้าไปควบคุมไว้ ทรงกายไม่บอกใครว่าป่วย อาการอย่างนี้ท่านเห็นว่ามันเป็นอาการของความสุขหรือว่าเป็นอาการของความทุกข์ ท่านเห็นว่ามันทุกข์มากหรือว่าทุกข์น้อย แต่ความจริงสำหรับผม มีความรู้สึกว่าทุกขเวทนามันบีบคั้นร่างกายมาก และมาตอนสุดท้าย เมื่อปีพ.ศ. 2515 ปีนี้เป็นปีสำคัญ เพราะว่าเป็นปีครบ 12 ปีตามกำหนดที่สัญญากันไว้ หากว่าท่านจะถามว่าผมสัญญากับใคร ถ้าผมบอกไป ท่านอาจจะเห็นว่าผมเพ้อเจ้อเหลวไหลก็ได้ แต่ผมก็จะบอกกับท่าน เพราะอาการอย่างนั้นหรือว่าวาระน้ำจิตอย่างนั้นสักวันหนึ่งถ้าท่านทั้งหลายไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในกิจในการที่รับคำแนะนำสั่งสอน แต่ว่าการแนะนำสั่งสอนของเรานี่สอนมากเกินไป สอนเสียทุกอย่าง ซึ่งผมคิดว่า คงไม่มีสำนักไหนเขาทำกันแบบนี้ แต่ทั้งนี้ผมก็ถือว่าถ้าธรรมใดที่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ มีอยู่เพียงใดที่สอนนี้มันก็ยังไม่ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ เราก็ว่ากันแต่เฉพาะในด้านปฏิบัติ ผมไม่มีนิสัยปกปิดวิชาความรู้ใดๆ สิ่งใดทุกอย่างถ้าท่านสามารถจะพึงรับได้ผมพร้อมจะให้ แต่ได้ว่าถ้าท่านรับไม่ได้ก็ไม่รู้จะให้ยังไง การรับจะพึงรับได้นั่นก็คือ 1 มีจรณะ15ครบถ้วน 2 มีบารมี10ครบถ้วน 3 มีอิทธิบาท4ครบถ้วน นี่ก็4มีพรหมวิหาร4ครบถ้วน 5 รักละอคติ4ครบถ้วน 6 อะไรดี พยายามข่มนิวรณ์จะให้เป็นเจ้าของหัวใจ 7 มีอารมณ์รักในอริยสัจทั้งสี่ สร้างความเข้าใจในอริยสัจทั้งสี่ ถ้าอารมณ์ของท่านทั้งหลายส่งได้อย่างนี้ <coughs> ผมก็คิดว่าความรู้ความสามารถที่ผมได้มาเล็กน้อยในพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายก็สามารถจะรับไว้ได้หมด แต่ความจริงความรู้ความสามารถของผมนี่ไม่มีอะไรมากเลย สิ่งที่จะพึงได้มาในพุทธศาสนาก็คงจะเป็นหยดหนึ่ง ในหลายพันล้านหยด ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมี แต่ถึงกระนั้นก็ดีก็เป็นที่น่าเสียดาย ว่ายังไม่มีใครสามารถจะรับภาระนี้ได้หมด แต่ถึงกระไรก็ดีก็มีหลายท่านที่ตั้งใจจริง มีการเสียสละ ทุกอย่างทั้งกำลังกายกำลังความคิดกำลังทรัพย์ มีสันโดษ ตัดโลภะความโลภพยายาม ตัดโทสะความโกรธ ตัดโมหะความหลงซึ่งเป็นจริยาที่คล้ายคลึงกันกับผมที่ปฏิบัติมาในเบื้องต้น คิดว่าท่านหลายเหล่านี้ก็คงจะรับเอาไปได้ แต่ผมก็จะพยายาม ทุกอย่างที่มีอยู่ ถ้าหากว่าท่านเห็นว่าท่านผู้ใดมีความสามารถแต่ผมจะไม่เลือกบุคคล ถ้าให้ก็ให้ทุกคนแต่ใครรับได้คนนั้นก็รู้สึกว่า จะเป็นปัจจัยผมเบาใจอย่างยิ่ง เพราะว่าคุณสมบัติที่ได้มานิดหนึ่งในพระพุทธศาสนา อยากจะให้ท่านทั้งหลายรับไปให้หมดและยิ่งรับมาจากที่อื่นดีกว่าผมผมจะพอใจอย่างยิ่ง เพราะทั้งนี้จะได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา นี่มาว่ากันต่อไปถึงอาการตายครั้งอาการจะตายครั้งที่สุดท้ายครั้งที่6ครั้งที่5สินะ มันเป็นทุกขเวทนาอย่างสาหัส คือว่านับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509 เป็นต้นมา ผมถูกอาการบีบคั้นในโรคทางกระเพาะอาหารและลำไส้ จะฉันอะไรจะบริโภคอะไรก็ตาม มันก็จุกมันก็เสียดอาการจุกเสียดนี่มันมีทุกวัน บางวันก็มากบางวันก็น้อยบางวันก็ทั้งลุกไม่ขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งผมมีอาการหนักจนกระทั่งลุกไม่ขึ้น แต่มีแขกท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านนำคนมาจากพิษณุโลก ท่านมาหาผมลุกจากที่นอนไม่ไหว ท่านมาเรียกผมก็บอกว่าวันนี้รับแขกไม่ไหว เพราะร่างกายลุกไม่ขึ้นมันทั้งจุกทั้งเสียด ผลที่ได้รับก็คือข่าวกลับมาทีหลัง ว่าท่านบอกว่าท่านโกรธมาก หาว่าฉีกหน้าท่าน ท่านอุตส่าห์นำเพื่อนมาจากที่ไกลแต่ก็ไม่พยายามรับ นี่อารมณ์อย่างนี้เมื่อได้ฟังแล้วเราก็ต้องวาง การจุกเสียดแบบนี้มันทำลายร่างกายตลอดมาจนทั้งสู้ผอมฉันอาหารไม่ไหวยายฉันอาหารก็ต้องเลือกแตะเข้าไป 2-3 ช้อนแม้แต่ช้อนแรกวันหลังบางทีมันก็ไม่อยากจะกลืน แต่ก็ไม่ทราบว่าร่างกายมันทรงอยู่ได้ยังไง การอาเจียนมีเป็นปกติ บางวันหรือบ่อยวันที่สุดนั่งนั่งอยู่ดีๆพอลุกขึ้นมาก็หน้ามืด แล้วบางครั้งก็ไอเป็นเดือน แต่ว่าให้หมอตรวจปรากฏว่าไม่พบโรค ทั้งที่กำลังไอที่กำลังอาเจียนก็ยังมีคนมาใช้ให้ทำภารกิจของท่าน วันทั้งวันและท่านผู้มานี่ก็ไม่ได้ดูอาการว่าผมป่วยหรือไม่ป่วย อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์ และในที่สุดใกล้จะตายก็อาเจียนหนัก อาเจียนจนตั้งฉันอะไรไม่ไหว แต่ถ้าว่ากำลังใจของผม นั่นเราพูดกันถึงกาย เรื่องทุกขเวทนาทางกายเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอย่างไรเราก็รู้ เราเพราะเราไม่ใช่หัวหลักหัวต่อ มันก็รู้ด้วยกันทุกคน ไม่ใช่ว่าคนที่บวชมานานเคยเจริญสมณธรรมพอสมควร หรือว่าถึงแม้แต่พระอรหันต์เช่นท่านพระอัสสชิ เวลาก่อนหน้าที่ท่านจะนิพพานเล็กน้อยอาการเช่นผมที่เป็นท่านเป็นเหมือนกันกับผม นี่ประเดี๋ยวท่านจะคิดว่าผมย่องไปเกิดทันท่านทันขั้นเข้าสมัยนั้นผมเกิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผมรู้จากขันธวรรคในพระไตรปิฎก ท่านมีอาการอย่างเดียวกับผมทุกอย่าง จนกระทั่งทนไม่ไหวให้พระปณิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโปรด เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาท่านก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ามีทุกขเวทนาหนัก ความดีที่มีอยู่เห็นจะสลายตัวเสียแล้ว ตอนนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสถามมาสชิ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเธอหรือ หรือว่าเธอมีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ท่านพระอัสสชิก็กราบทูลว่าไม่เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เมื่อพระอัสสชิตอบอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอัสสชิความดีของเธอยังไม่หมด เมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงพยากรณ์อย่างนั้นท่านก็ชื่นใจ หลังจากนั้นไม่เท่าไรท่านก็นิพพาน เพราะว่าท่านเวลาท่านปวดท่านเสียดแต่ถ้าท่านไม่ได้ผูกพันร่างกายอยู่ ยังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอาการของร่างกายในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสอย่างนั้นธรรมปีติก็เกิด อารมณ์ที่เข้าไปข้องทุกขเวทนามันก็วาง นี่ผมก็จะมาบอกถึงอาการของผมแต่ว่าท่านจะคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์อย่างแบบพระสัชชินะ อย่าคิดอย่างนั้นจงคิดแต่เพียงว่าผมเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาเรานี่เอง เพราะตั้งแต่ต้นหลังจากที่ผมตายครั้งที่สาม คือที่ผมเล่าว่าระหว่างนั้น สภาวะของจิต มันเข้าไปเห็นพระนิพพาน แล้วพระท่านก็เตือนบอกว่าเธอจงกลับไปเจริญวิปัสสนาญาณให้เข้มข้น และการที่เข้ามาในเขตนี้หมดกำลังกายก็เพราะว่าวิปัสสนาญาณอ่อนไป แต่ว่ากำลังสมาธิของเธอดี เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสอย่างนั้นนี่ตามภาพนิมิตขณะที่ตาย จะหาว่าโอวดอุตริมนุสธรรมก็เชิญ ไม่ได้ว่าอะไรมันเป็นเวลาเรื่องของความตาย ผมกลับมาผมทำยังไงทราบไหมท่าน ผมไม่พยายามนั่งหลับหูหลับตาให้มากนัก จะมีหลับบ้างก็นิดหน่อยในเวลาหลับตาเจริญธรรม ส่วนสำคัญที่สุดงานผมหนัก ไม่งานหลายด้านงานโยธาธิการงานยุ่งกับการสอน งานยุ่งกับภาระเรื่องของพระ มันแบกเกือบจะไม่ไหววันทั้งวันคืนทั้งคืนเรื่องของคนก็หนักแขกก็มาก ร่างกายก็ไม่ดี แต่ผมก็เอาเวลาทั้งหลายเหล่านี้นั่นแหละเอามาเป็นวิปัสสนาญาณ คนขึ้นมาหาผมทุกคน ผมจะถามเขาว่ามีความสุขและมีความทุกข์ในความเป็นอยู่ การแต่งงานมีความสุขไหม สามีเป็นยังไง ภรรยาเป็นยังไงบุตรเป็นยังไง แต่ทุกคนก็ตอบว่ามันมีความทุกข์ ผมก็จำไว้ ว่าการแต่งงานไม่เป็นเรื่องมันทุกข์ถามทุกคนไม่มีใครตอบว่ามีความสุข คนที่ไม่มีลูกอยากจะมีลูกแต่คนที่มีลูกแล้วถามก็บอกมีลูกแต่ละคนมันเต็มไปด้วยความทุกข์ นี้ถ้าเป็นสตรีสาวๆเวลาขึ้นมาหาผมผมก็ถามว่าเธอมีความสุขดีหรือร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ชอบถามว่าเวลาที่จะมีประจำเดือนนั้นมันปวดท้องไหม บางคนหน้าตาสวยสดงดงามมากตอบว่าปวดเกือบทนไม่ไหว ถามถึงกำลังใจกิจการงานทุกอย่างความภาระที่มีอยู่เธอก็ตอบว่าทุกข์เธอก็ตอบว่าลำบาก ผมก็เอาอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้แหละมาเป็นเครื่องสอนใจผม ว่าคนทุกคนที่หลงอยู่ในขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ ท่านี้เวลาที่ผมพบอะไรขึ้นมาผมถือศัพท์อยู่ศัพท์หนึ่ง คือว่าถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ใครเขาชมเราก็ไม่ติดในคำชม มีความรู้สึกว่าคนที่ชมนี่ตาไม่ดี เพราะผมไม่มีอะไรจะดีทำไมจะต้องมานั่งชมกันว่าดี แต่ไปโดนใครเขาติผมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาพระพุทธเจ้าท่านโดนติโดนด่ามากกว่าเรา ท่านดีขนาดนั้นท่านยังโดนติโดนด่าก็ไอเรานี่ มีความดีไม่ได้หนึ่งในหลายแสนล้านของท่าน ทำไมเราจะไม่โดนด่าโดนติผมก็ใช้อารมณ์ธรรมดา ถ้าทุกขเวทนามันเกิดขึ้นผมไม่ได้สนใจมันนัก ผมถือว่ามียาบรรเทาได้ก็บรรเทาไป ถ้าบรรเทาไม่ไหวมันจะตายก็ช่างหัวมันผมไม่ได้สนใจ แต่การป่วยใครถามก็บอกว่าป่วยถามว่ารู้สึกในทุกขเวทนาไหม ก็ต้องตอบว่ารู้ รู้จนกระทั่งมีความรังเกียจร่างกาย ว่าร่างกายนี่มันไม่มีสภาวะแห่งความดีอะไรเลย ฉะนั้นอารมณ์ใจของผมทั้งหมด จึงจิตตั้งอยู่ในคำหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงสอนในมหาสติปัฏฐานสูตร นอกจากเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว ความจริงถ้าเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดาอารมณ์มันก็ไม่เกาะ ไม่ใช่เกาะยังไงคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่มันเป็นของธรรมดา ความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดา การ มีอาการเสียดแทงเกิดทุกขเวทนาจากการป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นของธรรมดา นินทาดาสรรเสริญมันเป็นของธรรมดา มีกินหรือไม่มีกินมันเป็นของธรรมดาแล้วมันจะเกาะอะไร ในเมื่ออารมณ์ยึดธรรมดาได้แล้วผมก็เลยคิดว่าร่างกายนี้ไม่ช้ามันก็พัง มันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เป็นเรือนร่างที่กิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมสร้างขึ้น เราถือว่ามันกับเราไม่ใช่คนเดียวกัน ร่างกายมันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจิตเท่านั้นจะพังเมื่อไรก็เชิญ นั้นนอกจากนั้นใครจะมาบอกว่าทรัพย์สมบัติผมมีที่โน่นทรัพย์สมบัติมีที่นี่จะมาพูดกับผมเลย ผมสันทิสะปฏิเสธทันทีเพราะเรื่องนี้ไม่ต้องพูด ฉันเป็นคนไม่มีอะไร แม้แต่ร่างกายของฉันมันก็ยังจะสลายตัว ทำไมจึงจะมาบอกว่าฉันมีทรัพย์อยู่ที่นั่นฉันมีทรัพย์อยู่ที่นี่ นี่อารมณ์อย่างนี้มีสภาพเป็นปกติ ฉะนั้นเวลาที่มีทุกขเวทนาอย่างสาหัสเพียงใดอารมณ์ใจของผมก็สบาย ไม่มีความเดือดร้อนเลย มีอารมณ์เป็นสุข ที่ว่านี่มันเป็นธรรมดาของมัน ขันธ์ห้ามันจุกขันธ์ห้ามันเสียดมันอาเจียน มันหวาดมันวิวก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ รู้แต่ว่าถือเป็นธรรมดานี่มันจะตายแล้วก็เชิญ มันจะอยู่ก็อยู่มันจะพังก็พังช่างของมันไป ถ้าจะถามว่าทรัพย์สินทั้งหลายที่ก่อสร้างไว้ที่มีไว้ในพระพุทธศาสนา <coughs> นี่มันไม่ใช่สมบัติของผมนี่ มันเป็นสมบัติของพุทธศาสนาผมจะไปห่วงกันเรื่องอะไร อารมณ์มันก็เป็นสุขใจเป็นสุขเมื่อใจเป็นสุขแล้วร่างกายมันจะทุกข์ยังไงก็ช่างหัวมัน มันจะทุกข์ก็ทุกข์แต่ใจเป็นสุขซิก็หมดเรื่องอารมณ์เป็นสุขจริงๆแล้วถามถ้าจะถามว่าทุกขเวทนาเบียดเบียนใช้อะไรระงับ <coughs> ผมก็ตอบว่าผมไม่ได้เช่าฌานสมาบัติอย่างที่เขาทำกัน ไม่ใช่ไปนั่งใช้อารมณ์เครียดเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงทุกขเวทนา ผมปล่อยใจสบายๆถือว่าเรื่องธรรมดาของมันก็ของมัน อารมณ์ใจของผมเวลานั้นก็มีว่าจับถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ และคิดว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประเสริฐกว่าเราขันธ์ห้ายังพัง แต่ขันธ์ห้าของเราซึ่งเป็นเดนส่วนหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่จะทรงตัวได้ยังไง ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมีความสุขก็เพราะจิตใจไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้า เพียงเท่านี้แหละท่านทั้งหลายใจก็มีความสุข ร่างกายเครียดใจก็ไม่เครียดด้วยใจมีอารมณ์สบาย สบายจนกระทั่งใครเขาก็มาข้างในกุฏิกี่คนกี่คนผมก็ไม่รู้เรื่องทั้งหมด <coughs> ไม่รู้ว่าเขามากันมาอะไร นี่ละบรรดาท่านทั้งหลาย เป็นอนุว่าการที่ผมสรุปให้ท่านฟังก็เพื่อจะได้รู้ถึงกำลังใจที่ผมใช้อยู่ ว่าผมนี่ไม่ได้ทำอาการเครียดแบบเขานั่ง5 ชั่วโมง4 ชั่วโมง10 ชั่วโมงไม่มีสำหรับผม ผมใช้อารมณ์ยามปกติเป็นสมถะและวิปัสสนาใช้ใจสบายๆผลที่สุดอารมณ์ใจก็เป็นสุขอะไรสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็ขอระงับไว้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแก่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน สำหรับเรื่องการตายของผมก็ขอจบลงในขั้นที่6แต่เพียงเท่านี้